หากระบะอยู่งบ สามแสน กว่านะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูกันเลย เริ่มตัวแรกนี่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็น นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย คันนี้ค่าตัวนะครับอยู่ สามสองเก้า นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นรถปี สิบแปด โอ้โห ปียังใหม่ ป้ายแดงคันนี้บอกเลย เจ็ดแสน กว่าครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ร้าน สามสองเก้า และเอาไปผ่อนอยู่เริ่มต้น หกพัน กว่านะครับ ตลอดอายุสัญญานี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแรกมาแรง เดี๋ยวพาไปดูอีกคันครับ ก็ถัดมานะครับ อีกคันนึงนี่ตัวนี้ก็เป็น Vigo Champ ตัว สองจุดห้า อี นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ สามสี่เก้า เท่านั้นเองนะครับ ก็สูงขึ้นมากว่าคันเมื่อกี้นิดนึงก็ผ่อนอยู่เริ่มต้นสักประมาณ เจ็ดพัน นะครับ หกพัน ปลายๆประมาณนี้ ได้เป็น Vigo นี่ได้เป็นแบรนด์หลัก Toyota ก็เป็นรุ่นแคปเปิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวสูงจัดทรงยีราฟแคะตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูอีกคันครับ ก็มาถึงคันสุดท้ายของเรานะครับ นี่เลยนะครับ เป็น Toyota Revo นั่นเองนะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ เจ นะครับ หลายคนอาจสงสัย อุ้ย Revo ทำไมมันไม่ถึง สี่แสน นะครับ คันนี้ก็อยู่ สามเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเอง ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัวเริ่มนะครับ ทุกอย่างก็เดิมๆ ล้อก็เป็นล้อกระทะนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในงบที่เราแจ้งเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ ก็จิ้มหน้าโปรไฟล์เลยครับผม